อันนี้เป็นวิวนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันเลย วิวก็จะประมาณนี้นะ อำเภอนาแห้วนะคะ ก็จะเป็นแบบอำเภอเล็กๆนะ นี่ ก็จะแบบเป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆ มินิมอล มินิมอลนะคะ จะประมาณนี้ ที่บ้านเรานะคะ ก็จะปลูกทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นจี่ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ก็คือจะปลูกกินเองทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็มะนาวค่ะ ใบเตยก็มีค่ะ ใบเตยนะคะ ตะไคร้ อันนี้คือตะไคร้นะ มะนาวก็คือไม่ต้องซื้อเลยนะคะ อ้อยก็มีนะคะ แก้วมังกร อันนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ เราไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะ พริกก็ปลูกนะคะ อันนี้ก็คือพริกนะ แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กระเพรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรสแมรี่ที่เอาที่เราซื้อมานะคะ อันนี้ก็คือจริงๆซื้อมาหนึ่งกระถางนะคะ แต่ว่าขยายพันธุ์ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากระถางค่ะ กระชายดำก็มีนะคะ อันนี้ผักขึ้นช่าย แล้วก็สะระแหน่นะคะ สะระแหน่ก็มีค่ะ ก็คืออยู่บ้านแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสวนผักของบ้านเราค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ จะพาไปเที่ยว เอ่อ ริมเหือง